สวัสดีครับ คุณแม่บัวสอน
จ้า
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ครับแม่บัวสอนครับ
คุณแม่บัวสอนสวัสดีค่ะ
คุณแม่บัวสอนนั่งสมาธิ
ครับผม
คุยกันกับเจ้าที่เจ้าทางกับครูบาอาจารย์แล้วนะเพิ่นนั่งสมาธิอยู่เลยนะบายแอมเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
แม่ค่ะ
ผีสางนางใหม่เข้ามาได้เบิด
จ้ะ
อืม
เพิ่นว่าโอ้งวดนี้ฝันดีแห้งได้ว่าซั่นโอ้โหจะดีใจ เอฟ ซี ดีใจไปถ่าได้เนาะเตรียมถ่าแคปไว้เด้อครับผมหรือว่าท่านใดย่านแคปบ่เป็นเอาสมุดปากกามาเตรียมจดไว้เลยคุณแม่บัวสอนสิเว้าสู่ฟังเอาฝันจังไหนก็แม่นึกว่าฝันดีคักแท้
ครับ ครับผม
ฝันฝันว่าส้นกับอาจารย์
<coughs> ฮะ
ส้นอาจารย์
ส้น
ส่วนอาจารย์จังไหน
ส้นอาจารย์จดส้นเจ้าอาวาสติ
ขี่รถส่วนเพิ่น
บ่แล้ว
เดินชน
ย่างตามเพิ่นนี่
ย่างย่างย่างแบบว่าแมวสิล่มนั่นน่ะ
อ๋อ
ครับ
เออ มันสิล่มมันก็พูดได้ไปมื้อนี่ไปไปถีบกับอันนี้เพิ่นนี่มองสวงเพิ่นนี่นะ
เออ
เพิ่นก็ได้ว่าห้วยเพิ่นว่าแกจังซี่โอ้ยผู้ข้าบ่ได้ตั้งใจเด้อว่าซั่นขาสิล่มผู้ใดผู้ดีส้นกาอาจารย์นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าจังซี่ขออนุญาตบาดคำเด้อว่าซั่นบ่ได้ตั้งแจ้งว่าซั่นผู้ขาสิล่มอีดีว่าซั่นเพิ่น
ครับ
อืมอืมอืม
ว่าจังซี่นะ
ครับ
เพิ่นก็เพิ่นก็เว้าแบบตกใจคือกันนั่นน่ะต่างคนต่างตกใจ
ครับ
กับเจ้าอาวาสนะจังว่าได้ถามอายุเพิ่นอายุหลายปานใดค่ะพระอาจารย์ว่าซั่นเพิ่นได้บอกว่า
อืม
อายุสี่สิบห้าเพิ่นว่า
อายุเพิ่นสี่สิบห้าปี
จ้าสี่สิบห้า
ห่วย เจ้าอาวาสบ่ครับ
เจ้าอาวาสบ้านนี่ที่ในในวัด
โอ้ยเจ้าอาวาสเพิ่นบ่ทันได้เฒ่าตัวนี้
บ่แล้วสี่สิบห้า
<coughs>
ครับ
สี่สิบห้าเพิ่นก็เอิ้น
สี่สิบห้าปี
เพิ่นก็เอิ้นแม่นี่แม่ติ๊กแม่ติ๊กนี่ติชื่อเด่นแม่น่ะ
อืม
ครับ
ครับ
เออจังซั่นจังว่าอั่นถามอายุเพิ่นป่านนี้ก็ได้ถามอายุเพิ่นแล้วออกมาจากหันมานี่มาเก็บเห็ดปวกเห็ดเห็ดอันนั้นนายเห็ดละโงก
อืม
ในความฝันน่ะ
ในความฝัน
จ้าออกมาจากวัดนั่นเก็บเห็ดละโงกมีตลอดกันจุ่มจุ่มเห็ดละโงกขาวน่ะนะ
อืม ครับ อืม
ครับ
จุ่มกับไข่นั่นนะ
ค่ะ
นั่นล่ะมันว่าเห็ดนี่มันก็มันสิเป็นหยังแล้วเห็ดนี่เราบ่เคยฝันเห็นจังซี่จักเทื่อแม่น
เฮ็ดก็หากะหก
แม่น
เขาน้ำตัวหนังสือมันก็หากะหก
แม่นคิดว่าจั่งซั้นล่ะแต่ว่าสิทธิของแม่คันฝันเห็นพระอาจารย์น่ะมันเคยเป็นแปดเจ็ด
อ๋อแปดเจ็ดก็ออกก็ได้แม่
แปดเจ็ด
มันออกเรื่องหันเด้แปดเจ็ด
ก็นั่นล่ะมันสิออกอีกก็บ่ผิด
<coughs> มันจะเป็นเจ็ดแปดจังสี่บ่
แม่นค่ะ
ครับ
ก็กลับก็บ่แน่คือกันได้เพราะว่าสิทธิของแม่ว่าเคยมันเคย
แต่ว่าหลายคนเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
มันเคยเห็นจั่งซั้น
เลขงวดนี่ไปไปถามมานี่งวดนี่คนฝันว่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดหลาย
บัดนี้ แต่ว่า คันคันพระอาจารย์นี่คันฝันเห็นพระเนาะในตำราเพิ่นว่ามันสิเป็นเก้าแปดเพิ่นว่า
เก้าแปด
แปดเก้า
เก้าแปด
เก้าแปดแปดเก้าครับกลับกันนำเนาะ
จ้า จ้า
ครับผม
นี่ล่ะในในความฝัน
อายุพระสี่สิบห้าปี
อายุพระสี่สิบห้าปี
แล้วตำราก็เก้าแปด
จ้า แปดเก้า บ่แม่นเก้าแปดเป็นแปดก่อน
แปด เออแปดเก้าเก้าแปดต้องกันนั่นละเขียนลงไปนำแน่
แม่นกลับกันโลด
ครับผม
เก้าแปดแปดเก้า
กะสิกลับคือเก่าแล้วเนาะครับผมเอฟ
ถือจ้ะ แม่นคันบ่กลับก็ตับแตกโลดจ้ะ
ซีเนาะแปดเก้าเก้าแปดสี่ห้าห้าสี่
ครับ
จ้ะ
นี่ล่ะครับผม
แปดเจ็ดเจ็ดแปดปัญหามา
แม่นแม่น
สิ
<laughs> ครับผม
แปดเจ็ดนำบอก
เป็นเจ็ดแปดจังซี่ตัวบัดนี้
ครับผม
แปดเจ็ด
เจ็ดแปดเนาะ
เออมันเป็นเออมันเป็นแปดเจ็ดก็สิเจ็ดแปดติ
นั่นล่ะ
ครับผม
บัดนี้
ผู้ดีกลับมาจังว่าอั่นเว้าเว้าก็ยังคืออยากอยากอยากอายแม่ออกแม่ตนอยู่กลับมาแต่เก็บเห็ดนั่น
ครับ
ก็ก็มามานอนเนาะมา มานอนเล่นเล่นจักไปเล่นอยู่ไสหั้นเป็นบ้าน เป็นบ้านหลังบักใหญ่ก็ก็มีคนเจ๊ก
ครับ
อ้วนๆเฒ่าและล่ะมามานั่งเฮียง
ครับ ครับผม
เออ นั่งไปนั่งมาแล้วข่มขืนแม่
อืม
ขออนุญาตว่าคำเถาะ
ครับผม
ข่มขืนแล้วบัดนี้อ้าวเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั่นฮ้วย
ครับ
ก็ของมักเนาะเพิ่นว่าสิรับผิดชอบเมียเพิ่นก็ออกมาเออเอานางนี่ล่ะนางนี่นิสัยดีทำความสะอาดได้อย่างดีเพิ่นว่า
ครับ
อื
อ้าวทำความสะอาดได้จั่ง
ครับผม
ม
ใดน้อว่าซั่นก็คนเคยเฮ็ดเคยทำว่านะ
ครับ
อันจั่งใดก็รับผิดชอบว่าซั่นบ่ให้เฮ็ดหยังดอกสิใช้มื้อละจักบาทบ่ได้อึดเงินเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
เออ
เออเจ๊กตัวนั้น
อืม
เพิ่นว่าคนอ้วนๆขาวๆจั่งใดผมก็รับผิดชอบเพิ่นว่า
อื ม
ครับ
พ่อก็รับผิดชอบนางอยู่แล้วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บางคนก็ฝันแนวนี้เขามีตัวเลขอยู่แล้วเพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าเด้บางคน
ก็นั่นน่ะเขาก็ว่าเจ้าเลขเลขเจ้านี่เจ้าสิถูกเลขเพิ่นว่าแต่ว่าทางนี้บ่ซื้อว่าจั่งซี้นะ
แม่น แม่นครับได้ยินหลายคนเพิ่นเว้า
นั่นล่ะ
ถ้าฝันได้ตัวเลขแล้วฝันแล้วฝันว่าแนวนี้ต่อเนื่อง
บ่ซื้อ นั่นล่ะ แม่น
เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้า
มันมัน ฮ้วยเพิ่นว่าจังว่าแก้ให้ญาติโยมฟังเพิ่นว่าก็มาฝันยาวแท้ว่าตัวสิตื่นเนาะว่าซั่น
ครับ
เบิดคืนว่ามันฝันยาวคันบ่ตื่นก็คือตายนะว่า
ครับ ครับ
เรียกว่าผิดอะเว้าสู่หมู่ฟังเจ้าสิถูกเลขเพิ่นว่าก็ฝันแล้วนี่เพิ่นว่า
อื ม แต่ว่าส่วนตัวคุณแม่บัวสอนก็เป็นคนบ่ค่อยเล่นเนาะบ่ซื้อโดนแล้ว
แม่นบ่เด่นจ้ะ
อ่า
บ่เด่นมีแต่เดียว
เป็น เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องครับผมไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเลขมีสามคู่ครับผมสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดแปด
จ้าจ้า มีแต่เดียวให้เพิ่น ผู้ แต่ว่า แต่ว่าคันฝันจั่งซี้บ่ที่ที่เจ้าสมัยแม่เด่นเนาะ
ครับ
มันเป็นเก้าสี่
อืม
เก้าสี่สี่เก้าอ่ะเก้าสี่อ่ะเขียนลงไปครับเก้าสี่
แม่น เก้าสี่สี่เก้า
อืมครับผม
สิบ่หลายโพดบ่แม่
บ่หลายแล้วก็จัง
เก้าสี่เขาลงไปโลดให้
แม่ แต่
เอฟ ซี เลือกเอาเลยครับ
สมัยแม่เด่นนั้นบ่ได้เบิดน้อยเด้อ
เลือกเอาเลย อ่ะให้เพิ่นเลือกเอา
อย่างสิได้ก็ ห้าร้อยเจ็ดร้อยพู้นเด้อแม่เด่นแต่ว่าหั้นได้
แม่มัก หางใดคะ
เอาเน้นเน้น
สี่หางเน้น
เน้นเน้นๆให้จักหางเนี่ย
เน้นๆบ่
ๆอ่า
เออวงกลมเลย
อ่า
เน้นๆบ่
ครับ
ลองเป็นความ
เอาเอาเน้นๆก็คือแปดเก้านี่ล่ะ
อ่า แปดเก้า
อ่ะแปดเก้าแม่เพิ่นมักแปดเก้า
อ๋อ
แม่มักแปดเก้า
แปดเก้าครับเน้นเน้น
จ้ะ
ครับ
โมแน่ครับหาตัวแม่เน้นแล้วมันอาจจะเป็นตัวนั้นจริงๆเพราะว่า
แม่น เลขแม่ก็มีขึ้นมีลงเห็นบ่ว่าหั้นฝันเห็นพ่อเพิ่นเห็นบ่
โอ้ครับแม่นแม่นอยู่ครับคุณแม่ ครับ
มันก็ยังมาออกสามหกเห็นบ่ออกตัวกลับ
ครับ
อื
ค่ะ
ม
ม่วนกับฝันเห็นเพิ่นคือกันได ฝันว่าเพิ่นมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้
ค่ะ
อืม
ฝันเห็นสามีที่เสียชีวิตไปแล้ว
จ้า จ้า ฝันฝันต่อวีกนะ
โอ้
ครับ
เพิ่นเพิ่นได้บอกเลขอยู่บ่คะ
ฝันฝันอีก บ่เพิ่นมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้
อ๋อ
อืม
ครับครับ
เอ้า ยังบ่ทันหนีซั่นบ่เนี่ยบ้าเพิ่นว่าหนีไปไส
ค่ะ
เออส่วนไปก็ไปตัวส่วนอยู่ก็อยู่แล้วก็ว่าแนวนี้เอ้า
อืม
สร้างว่าแท้ตัว
อืม
เพราะมันสามสิบสองขวนเนาะ
ครับ
เอานะครับเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะครับผม
จ้า จ้า
ตัวเลขมันจะมีสี่ห้าแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสี่แต่คุณแม่ว่าถ้าให้เน้นนี่เน้นเป็นแปดเก้า
แปดเก้า
เพราะว่ามักแห้งแปดเก้าเลขพระ
จ้าเรียกพระ
มันแบบว่าฝันขันฝันเกี่ยวกับพระคุณแม่ฝันเกี่ยวกับพระมันมักจะเป็นเลขแปดเก้าเคยออกมาแล้ว
เออ แม่นอยู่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 ในตำราอะนะ
ครับ มีหนำซ้ำยังฝันดีว่าฝันว่าได้นอนกับเจกอีก มันคล้ายๆว่า
แม่นเจ๊เจ๊กะเจ็ดอยู่แล้ว
บางคนนี่มี
ค่ะ
บางคนนี่เพิ่นสิว่าเพิ่นมีตัวเลขแล้วคันฝันแนวนี้ถือคักเลขงวดนี้เพิ่นว่าจะว่าแนวลักษณะนี้เลย
แม่น แม่น สอนให้ไปหั่นล่ะ
ถึงว่าคุณแม่ได้เน้นให้แปดเก้านะแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับผม
จ้ะ
ท่านใดแคปบ่เป็นก็จดเอาเนาะครับผมเนาะเลขมีอยู่สี่หางครับ แต่ว่าคุณแม่เน้นให้ก็คือแปด
ตัวเลขของแม่บัวสอนครับ เอฟ ซี เลขสามตัวบ่มีเนาะครับเนาะมีเลขสองตัวครับสี่ห้านี่เป็นอายุของพระครับ เอฟ ซี ส่วนเลขมักของแม่บัวสอนครับ เอฟ ซี แปดเก้าแปดเก้าครับตัวรองแปดเจ็ดครับหรือว่าเก้าสี่เนาะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับแม่บัวสอนของเฮาครับ เอฟ ซี สี่ห้าสี่ห้าแปดเก้าแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดแปดหรือว่าเก้าสี่ครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ เอฟ ซี ยันเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ